สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน Kru App จะมาสอนวิธีการปิดงานอย่างง่ายๆ ให้ดูกันนะคะ คราวก่อนสอนถักลงลงไปใช่ไหม คราวนี้จะสอนวิธีการปิดงาน มันจะใช้ปิดงานผ้าพันคอ ปิดงานผ้าคลุมไหล่ค่ะ ลองดูนะ ง่ายๆ อ่า นี่นะ ห่วงแรกก็จะไม่ถัก แทงลงแล้วเลื่อนออกนะคะ ห่วงที่สองถักลง แล้วก็ยกเกี่ยว เกี่ยวห่วงข้างในข้ามออกมาข้างนอก ดึงแน่นๆ อ่า แทงลง ให้มีสองห่วง เอาห่วงข้างในออกมาข้างนอก ดึงแน่นๆ ถักลง เอาห่วงข้างในออกมาข้างนอก ดึงแน่นๆ ถักลง อ่า เอาห่วงข้างในออกมาข้างนอก ดึงแน่นๆ ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า จนจบงาน เดี๋ยวครูจะเร่งทำให้ดูนิดนึง อ่า อ่า ยกข้าม ยกข้ามไปเรื่อยๆ ถ้าทำไม่ถนัดเอานิ้วจิกนะคะ เอานิ้วโป้งจิกข้ามมา อ่า เอานิ้วโป้งจิกข้ามมา อืม อ่า จนถึงห่วงสุดท้าย ทำเหมือนกัน อ่า คราวนี้ก็จะเหลือหนึ่งห่วง อ่า ให้เอากรรไกรตัดเลย จึ๊บ แล้วใช้ไม้ของมันจับชิ้นงาน แล้วใช้ไม้ดึงขึ้นกืด อ่า เสร็จแล้วนี่คือวิธีการจบห่วงแบบง่ายๆ อ่า ถ้าสนใจมาเรียนถักนิตติ้ง เรียนเชิญที่ร้านไม้วิเศษธนิยะศาลาแดง ชั้นสองนะคะ